ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ทุกทุกทุกท่านเด้อครับ อยู่กับผมไวฮันเตอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ชิบหาย <laughs> เปิดมาสิปุ๊บแม่งพูดชิบหายเลยนะครับ อยู่กับผมไวฮันเตอร์ครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม XSHOT กันอีกรอบนึงนี่นะครับ เอาอีเลแม่งไม่เกิดว่ะ เอาไงดีวะ โอเคไม่เป็นไรอะเดี๋ยวเขาเข้ามาละ คือตอนนี้ก็เป็นเวลา เวลาทุ่มกว่าแล้วเลเขาเปิดสกายไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้วผมก็รู้ด้วยนะครับว่าพวกคุณชอบอะไร ชอบที่จะ <laughs> คือ คือผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับ แต่ว่ามันดูเป็นเหตุผลที่ ที่ใช่เลยอะคนไทยส่วนใหญ่ชอบเป็นไง <laughs> ยืนอยู่นิ่งๆทำไมเราเดินมาสิ เอาไอชิบหายอะ มากดผิด
ฮัลโหลสวัสดีครับ
<laughs> ทำไมสกายห้ามเปิดเหรอ
อ๋อเปล่าอ่ะ
ทำไมอะ
เออ ปิดแล้วไม่เอา เฮ้ยอัดแบบอัดไงวะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วรีบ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 ฮะ
เว้ยเว้ยจะอัดแบบเว้ยจะอัดแบบ
กูก็อัดก่อนมึงแล้วเนี่ย
ขึ้นตัวแดงอ่ะ
กูก็อัดมึง
บันไลแล้ว แป๊บหนึ่งสิครับ
<laughs> กูอัดมึงแล้วเนี่ย
โอ้ยแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว ฟันทีแม่งหายแม่งโดนทั้งห้าแฉกโอ้สุดยอดเลยมีดเนี่ย
จะอัดยังไงวะจะอัดแป๊บหนึ่งดิ
เอฟ เก้า ไง
จะ
ถ้าไม่ได้ตั้งค่า
อัดเกมอ่ะ
ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็กด เอฟ เก้า ไง ถ้าไม่ได้อันนั้นอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ
<laughs> ช่างแม่งก็ลงแล้ว
แป๊บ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 
เจอรานิโบว้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวมันมีที่ save เกมอยู่
เอฟก็ได้
โอ้โอ้โอ้ ไอจังเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่อัดว่ะ ขึ้นตัวเหลืองอะไม่ขึ้นตัวแดง
แล้วกดไว้ปุ่มอะไรล่ะ
โอ้ยอยากจะอัด อยากจะอัดมากเลยครับ
รีบขึ้นเถอะ เสียเวลาแล้ว รู้เปล่าว่ามันเสียเวลา
เออช่างวันนะบันไลไม่สนใจ
สิบเก้า เนี่ยอุตส่าห์ได้ของแรมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บนึง
สี่สามสอง
เฮ้ย
หนึ่ง
โอ้ย
เย้
โอ้โห
สุดยอดเลยเลย โอ้โอ้
สุดยอดเลยอะ มันต้องปืนนี้ครับชอบปืนนี้
ห่วย
ใจครับถูกใจ
เล่นบอมเฉยเลย สู้แปดร้อยนัดได้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งใจเย็น
มามาบอสบันไลอะไรช่างมันไม่สนใจ
ห่วย เสือกจาง
บอสเข้า นี่โอ้ยดูระดับเทพหน่อย
ห่วย อย่าดูบอสดิ เสือกโดบอสเฉย
ดูคนเก่งหน่อยดูคนเก่งหน่อยอืมนี่ดูต้องดูคนเก่งครับอุ้ยอุ้ย
คนเก่งเนี่ยนะปล่อยให้ ปล่อยให้มันไล่กัดตายหาย
อ้ายแล้วนี่อัดปะเนี่ยอัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่
อัดอยู่จริงดิ
จริงดิ ไม่ได้โกหกหรอกนะ
เออดีดีดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวจะได้ไปดู
คือไปดู
อัดหน้านะอยากเก็บคลิปนี้มานานแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ดองคลิปอีกละ ดองไมค์ครับกับ
เอ้ยเอ้ยขออัพขออัพคลิปนี้ก่อน
อะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยรอสักครู่อัพคลิปก่อน
อย่าเพิ่งอัพคลิปเราเล่นไปด้วยดิ โอ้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอัพอัพคลิปนี้ก่อนเลยนะอยากดูอยากดู
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วชุบหมดชุบหมด
ชุบหมดเดี๋ยวชุบให้
เจอเมฟหน่อยครับเจอระดับเมฟหน่อยครับ
เออเออ
เจอเซียนเทพหน่อยครับ โอ้ยเลือดจะหมด
มีชุบเยอะจะตายโห พี่มีเยอะชุบนะเอ้ยมีชุบเยอะนะ
มีชุบแก้ประมาณเท่าไหร่อะสิบกว่า เอ้ยอย่าลืมอัดอยู่ใช่ไหม
พี่มี อัดอยู่อัดอยู่
อัพก่อนเลยนะอัพก่อนเลยนะอยากดู
อัพมันจะอัพทันทีได้ไงฟ้า
ไม่ไม่ก็อัพไปเรื่อยๆอยากอยากอยากดู
อยากดูอยากอยากร้องโหยหวนอีกไหม
เออคลิป เอออยากลองของได้ไหม อย่าโดนดิวะ
โดอะไรปืนมันแรงไปโทษปืนดิวะ
เอ้ยขอปกขาวดำหน่อยขอปืนขาวดำหน่อยดิ
ดูเขาดี
อุ้ยบอสตัวนี้บอกแล้วเกลียด โอ้ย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  พี่หนูปืนหมด
ก็ไปเติมสิวะ
โอ้ยหนูปืนหมดครับ เอาปืนหมดเอ้ย
เออเออ เดากับใครไม่เดาเดากับกูเฉยเลย
โอ้ยพี่พี่ชุบหนูเหลือแปดอะชุบให้หน่อยดิ
ชุบไปก่อนอะชุบหมุนเมื่อไหร่
ชุบให้หน่อยชุบให้ ชุบให้หน่อยชุบเยอะไม่ใช่เหรอเออ thank you
ห่วย เก็บบอสสิวะ
โอ้ยตายอีกแล้ว เอ้ยโทษ ชุบเยอะช่วยหน่อยชุบเยอะช่วยหน่อยชุบแค่แปดเอง
เออเออ
ช่วยหน่อยช่วยน้องหน่อย
คือเกิดในที่ที่กูโคตรเกลียดชิบหาย
โอ้ย thank you
รีบมาสิวะ ปล่อยมันยิงตายห่าหรือไงเออ
ด่านเนี้ย
ด่านเนี้ยไปรอบไป
ชอบ
โด
thank you ขึ้นบันไดเด็ก โอ้ย เรียนต่อ
ไปไปขึ้นบนขึ้นบนไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นบนไปไปล่อ
มาเดี๋ยวหนูขึ้นบนนะหนูขึ้นบนให้
ไม่ต้องขึ้นบนก็ได้ไปล่อไป เกิดมาก่อนเกิดมาก่อนเกิดมาเป็นไก่ก่อน
ฮะ
คุมล่าเอาคุม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
คุมล่าทีพี่ได้เปรียบนะ
ไปไหนไปไหน
ไม่ไม่อยู่กับที่ก็ได้คอยสับมอนน่ะ
ได้จัดไป ฝากเคสด้วยเลย
จะเคลียร์ทำไมล่ะ ใช้มีดนะใช้มีดนะ
โอ้ยเลือดหมดโคตรเร็วอ่ะ thank you พี่ เจ๋งจริงเจ๋งจริง ช่วยหน่อย
ช่วยอะไรไม่ต้องช่วยหรอกเดินออกมาเลยเดินออกมาเลย เดินออกมาขึ้นมาเลยขึ้นไปก่อนอะ เดี๋ยวพี่ตามไป ขึ้นก่อนมอนจะได้ตายว้าวตายห่าเอาชิปไอเฮีย ไอเฮีย
ขึ้นก่อนวิ่งขึ้นก่อนพระเอกขึ้นก่อนเว้ย
อู้
เดี๋ยวรอให้พระเอกพระเอกตาย
เราแม่งพระเอกแม่งตายเฮีย
มันจะขึ้นมาทางไหนวะ มาเดี๋ยวถือไว้ตรงนี้แล้ว
ล่อมันไว้ตรงนั้นแหละ เร็วๆบอสออกมา เนี่ยอุตส่าห์เอาสามร้อยนัดมาแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ได้ยินเสียงดัง
ไอ้เหี้ยมาหากูทำไมไปหาเลไป
ฝากเคลียร์ด้วยฝากเคลียร์ด้วย
ฝากเคลียร์อะไรแล้วยิงบอส
จัดไปจัดไปจัดไปกันเลยทีเดียว
อย่ามาเสือกไอ้ งูหน้าโง่
ขึ้นขึ้นไหนขึ้น
ปล่อยสปิริต
โอ้ยโอ้ยนี่แล้วเลื่อนเลยสามสิบกว่าแล้ว นี่เมฟจริงเว้ยพี่ของเมฟจริง
ว่าเราปืนสองรูพิทักษ์โลกนะเว้ย
แป๊บนึงเสียงดังเกินอ่ะ เฮ้ยเร็วเจ็ดเปอร์เซ็นต์ห้าสอง เอเตอร์เร็วเหมือนกัน
ตายห่าจบ เออ กว่าจะจบอีกนานเลย พรุ่งนี้พรุ่งนี้เล่นกี่โมง ตอนเอาตอนที่แบบเรียนเสร็จแล้วเด้อ ฮัลโหล อย่าหลุดนะมึงมึงอย่าหลุดนะเว้ย หลุดทีนี้เรื่องใหญ่เลยนะ หลุดทีนี้ก็คือค่าชื่อเสียงทั้งหมดไปแล้ว นะ เรา
วิ่งเล่นวิ่งเล่นด้วยแบบลับๆในน้ำพุเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยห่วย พรุ่งนี้เล่นพรุ่งนี้เล่นกี่โมงตอนนั้นน่ะเคลียร์เสร็จอะ
โอ้
หกโมงเหรอ
เอ้ย
เออ
โหเฮ้ยถ้าเกิดสมมติแบบยังไงนะแล้วถ้าเกิดเราเล่นจบไวเงี้ยเราก็ได้แช่ไวใช่ปะ
แต่แชร์ไวก็จะยิ่งได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มไง
นี่มันต้องอย่างนี้เยอะ
เป็นอะไรเป็นดอยอะไร โอ้ คัดละ
ถ้ามันจะเพิ่มสักเท่าไหร่วะ
ก็ถ้าถ้าถ้าเก้านาทีก็ประมาณแสนหนึ่งมั้ง
อุ้ยอย่างเท่ว่ะอย่างนี้ชอบ
โอเค คัดก่อนเด้อ